สถาบันการสร้างชาติ Nation-Building Institute
และเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ ผมได้มีโอกาสมากล่าวแสดงความรู้สึกที่ได้มาเป็นสมาชิก ครอบครัว เอ็น บี ไอ นี้ ที่เข้ามาเนี่ยนะก็ ด้วยความที่ไม่รู้จักสถาบัน นี้เพียงแต่ว่าก็มีพี่ตุ๊กนะซึ่งเป็นทีมงานของสถาบัน ชักชวนแล้วก็ แนะนำ ด้วยความที่เราเองทำงานมานะฮะ สี่สิบ กว่าปี ใน ยี่สิบ กว่าปีผมก็เกือบ ยี่สิบ ปี ก็ถือว่าเป็น ผู้บริหารคนหนึ่งที่อยู่ในองค์กร ก็เป็นผู้บริหารที่ เรารับผิดชอบ ในต่างประเทศก็หมายถึงว่าทั้ง องค์กรที่ต่างประเทศนั้นเรา นะขึ้นอยู่กับเรานำ ก็สงสัยด้วยชื่อหลักสูตรนักบริหาร ระดับสูงเพื่อการสร้างชาติ ก็เลยเกิดความสนใจว่านะฮะมัน มีอะไรที่แตกต่างจากที่เราทำไหมจึงเข้ามาร่วมกับสถาบัน วันแรกที่เข้ามา ก็พบ แล้วก็ได้รับความอบอุ่นจาก ทีมงานของสถาบันที่ให้การต้อนรับ แนะนำบริการด้วยความอบอุ่น นะได้พบพี่ๆร่วมรุ่นสิบ ที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพเลยนะฮะ และยังมีสมณะเจ้านะฮะอีกหลายรูป และทุกท่านเองนะ ก็เพิ่งรู้จักกันแต่ว่าบรรยากาศนี่พูดคุยกันให้ความสนิทสนมเป็นกันเอง ถึงแม้หลายๆท่านก็จะเป็นระดับรัฐมนตรีระดับ ปลัดระดับอธิบดี แต่ทุกท่านก็ให้ความเป็นกันเองอันนี้ก็เป็นความ ประทับใจเป็นบรรยากาศที่ดีในสถาบันเริ่มต้น แล้วก็ได้พบอาจารย์ ที่เป็นประธานสถาบันคือ ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์ซึ่งทุกท่านก็จะเรียกว่าอาจารย์แดน ได้เห็นนะกลยุทธ์ของท่าน ได้เห็นยุทธศาสตร์ของท่านที่ได้วางโครงสร้างนะ ของ สมาชิกนสช.รุ่นสิบ ถึงระดับวางแนวตั้งแนวขวาง เพื่อให้สมาชิกทุกคนได้มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญสำคัญทุกคนและก็สามารถ ทำกิจกรรมเชื่อมโยงกันได้แบบ สมบูรณ์ และยังเชื่อมโยงไปถึงรุ่น อื่นๆนะฮะรุ่นพี่ๆอีก ผมก็คิดว่านี่เป็นยุทธศาสตร์ที่นะท่านวางไว้อย่างยอดเยี่ยมเพื่อ ให้ชุมชน นสช.
นะ ชุมชนนสชของสถาบันการสร้างชาตินี้เนี่ย นะอยู่กันด้วยความ รักความกลมเกลียวกันตลอดไป อีกยุทธศาสตร์หนึ่งที่ ผมรู้สึกประทับใจมากก็เรื่องของ ซี ซี เอส Cap Cornerstone Project ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ ให้ ทาง สมาชิกนสชทุกคนได้ แสดงความคิดเห็นได้คิดถึงโปรเจกต์ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ นำ ไปในแง่ของชุมชนในแง่ของสถาบัน มองถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับระดับชาติ ก็เชื่อมั่นว่านะฮะ พี่ๆทุกคนในแต่ละกลุ่ม ที่คิด ซี ซี เอส ขึ้นมา นำเสนอมาด้วย นะกิจกรรมด้วยความ คาดหวังในการที่จะ สร้างประโยชน์ ให้กับ ท้องถิ่นให้กับชาติบ้านเมืองอันนี้นี่เป็นสิ่งที่ นะผมสัมผัสได้ ก็เชื่อมั่นว่าใน ในช่วงระยะเวลา ที่ได้มาเรียน ก็คิดว่าเราคงได้ประสบการณ์ได้ความรู้นะฮะ พี่ๆร่วมรุ่นทุกท่าน ที่มี นะภารกิจต่างๆ ก็ได้มาร่วม แรงร่วมใจกันอย่างเต็มใจ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ายุทธศาสตร์ของ สถาบันที่ท่านอาจารย์แดนได้วางไว้เนี่ยนะ เหนือ มีโอกาสที่ จะเป็น ประโยชน์ กับเยาวชนในภายภาคหน้า ในขณะที่มี สมาชิก ของนสช ทุกท่านทุกรุ่น ได้ร่วมเป็นพลังผลักดันไปด้วย ก็หวังว่าอนาคตใน ชาติเราคงมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ในส่วนตัวผมเองนะฮะ ก็ คิดว่าจะใช้ จะนำไปปฏิบัติในส่วนของประสบการณ์และสิ่งเรียนรู้ที่ได้จากทาง ท่านอาจารย์แดน ท่านอาจารย์วุฒิพร้อมทั้งผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายๆท่าน ที่ข้างหน้านี้นะมีโอกาสได้เรียนรู้ก็คงจะนำไปใช้นำไปปฏิบัติ ในทุกๆที่ที่มีโอกาส สำคัญที่สุดก็คือ ขอพี่ๆทุกท่าน แล้วก็ตัวผมเองก็คือการที่จะทำให้สถาบันนี้ยั่งยืนอย่างไร เราจะต้องเริ่มต้นจากตัวผมเองก็ต้องไปหาสมาชิก ที่เราเรียนรู้ ซึ่งผมคิดว่าถ้า ใครที่ได้มา สัมผัสบรรยากาศได้มาเรียน ผมคิดว่า เขาอยากจะเข้ามาร่วม เพราะ การที่เรามองว่าทำอย่างไรถึงจะให้ มีคนดี เก่งและก็กล้าในสังคม นะครับ ก็ขอยกคำ คติของท่านอาจารย์แดน นะมาเป็นแนว ในส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คือ เปลี่ยนความคิดตน ก็เปลี่ยนชีวิตตน เปลี่ยน ชีวิตตนก็เปลี่ยนความคิดคน เปลี่ยนความคิดคน ก็เปลี่ยนชีวิตคน เปลี่ยนชีวิตคน ก็เปลี่ยนโลก ผมเพียงแต่คาดหวังว่า นะ คงเปลี่ยน ใน ระดับประเทศก่อน หวังว่า นสช.เราทุกคนสามารถเปลี่ยนประเทศได้ เพื่อให้ประชาชนคนไทยเรา ยืนหยัดอยู่บนเวทีโลกนี้ ด้วยความ ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยครับ